สวัสดีค่ะวันนี้ทิพพามาอีกหนึ่งแปลงในเขต จังหวัดอ่างทองนะคะ อยู่ในเขตตำบลมงคลธรรมนิมิตรอำเภอสามโก้ จังหวัดอ่างทองนะคะ เราพามาดูที่นาสวยๆราคา เบาๆนะคะ เป็นโฉนดคุดแดงนะคะ เนื้อที่พร้อมโอนนะคะโฉนดพร้อมโอนนะคะ ราคาเจ้าของขายเองนะคะ เอ่อตอนนี้ทิพย์มาถึงหน้าแปลงที่ดินแล้วนะคะ หน้าแปลงที่ดินของเราเนื้อที่เก้าไร่นะคะ เราขายกันไร่ละ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตอนนี้ทิพย์ยืนอยู่หน้าแปลงที่ด้านหน้ามีสาธารณะนะคะ เป็นถนนหินคุกของอปต.ส่วนหน้าที่กว้างโดยประมาณ ห้าสิบ เมตรนะคะ ห้าสิบ เมตรเริ่มตั้งแต่มุมซ้ายมือนะคะ พุ่มไม้ใหญ่นี่นะคะ เรื่อยไปจนสุด อีกพุ่มไม้หนึ่งที่มีต้นกล้วยอยู่นะคะ หน้ากว้างแล้วมีคะนาดินอยู่นะคะ หน้ากว้างโดยประมาณ ห้าสิบ เมตร ส่วนลึกลึกลงไป สามร้อย แปด เมตรนะคะ เนื้อที่ทั้งหมด เก้า ไร่นะคะ เราขายไร่ละ หนึ่งแสนหกหมื่น บาท ฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะโฉนดพร้อมโอนนะคะ ตรงนี้ข้อดีคือน้ำไม่ท่วม ทำนาได้สามรอบนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ห่างจากตัวอำเภอสามโก้โดยประมาณ ห้า กิโลนะคะ ห่างจากตัว จังหวัดอ่างทองโดยประมาณ สามสิบ กิโลนะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ ลงมาจากถนนเส้นหลักถึงหน้าแปลงที่โดยประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรนะคะ กิโลครึ่ง ลงมาจากถนนลาดยางเส้นหลักนะคะ ก็เป็นถนนหินคุกอบต.มาตลอดจนถึงหน้าแปลงที่นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการที่สวยราคาถูกนะคะ ราคาเจ้าของขายเองสนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง หก หก สาม แปด ทิปนะคะ สามารถแอดไลน์สอบถามรายละเอียด และนัดดูที่ได้ทุกวันนะคะ ค่ะทิปช่วยฝาก กดติดตามช่องรุ่งทิพย์บุญธรรมนะคะ กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับทาง เฟซบุ๊ก ของทิพย์ก็ทิพย์อ่างทองนะคะค่ะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะ อยากได้ที่ดินแบบไหนนะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้นะคะ ค่ะ ขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะ ทิพย์ขอฝากที่ดินสวยราคาถูกแปลงนี้ไว้ด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ